มันไม่กี้อีกดิ
คือเราจะเล่นซ่อนตาดำกันไงถ้าไม่เห็นตาใคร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 ซ่อนได้นานสุดคนนั้นชนะไงโอเคปะ
โอเค
เอาดิ โอเคไหม โกเขาเล่นซ่อนตาดำกันอยู่อ่ะลูก กบ อ้วน อีหัวปลาหมึกเขาเล่นซ่อนลูกตากันอยู่คือว่าถ้าแม่เห็นลูกตาใครคือใครใครใครซ่อนได้นานที่สุดคนนั้นชนะไง คือถ้าแม่เห็นลูกตาใครแล้วก็คือคนนั้นแพ้ไงนึกออกปะ
แพ้ตายลำไปเลย
เออ อะไรแล้วกบซ่อนกับเขาปะกบซ่อนปะ
ใหญ่หรือก็ตายนะ
เออ นี่เห็นลูกตาแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วอันนี้ไหม
ฮะ
เราถามรอบได้ไหมเอาถามรอบได้ไหม
เขาให้เล่นรอบเดียวไงคุณ
ได้
เออคุณก็เอาดิ แล้วอันนี้ดิฉันชาร์จให้คุณนะอันนี้แบตหมด
ถ้าเสมอกันน่ะ แล้วถ้าไม่มีใครแพ้
คุณมันยังไม่ตัดสินคุณนอนไปก่อนไง
เดี๋ยวเขาชนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวคนชนะเลย
คุณฉันนึกว่าคุณจะได้เล่นเลย
คุณครับขอทางไก่แค่พีหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ได้ไหมครับ
ยฉันว่ามันไม่ต้องนอนกันแล้วไหมคุณ
ถ้าไม่ทำนะครับเดี๋ยวท่านต้องทำอะไรดูนะครับ
ไม่ต้องนอนแล้วไป